สวัสดีปีชวดค่ะ ปีชวด เดือนตุลาดวงดีนะ ถ้าเกิดตั้งแต่ สี่กุมภาทุกพศเกิดนะ ปีชวดแล้วไม่ต้องรอ เอ่อ เอ่อเมษานะคะตำราจีนตำราอะไรสากลไทยก็ เรียนมาทั้งนั้นค่ะนะคะ ผู้ นักปราชญ์ที่ท่านสำเร็จท่านมีตำราสอนนะคะของอย่างอ่อนก็เรียนมาค่ะ นะ ปีชวดเมื่อเดือนที่แล้วดวงดีนะคะ ดีมากดีน้อยแล้วแต่บุญกรรมแล้วแต่พลังเสริมที่ตัวนะคะ ดีมากดีน้อยแต่ดีทุกคนค่ะบางคนก็ได้แค่ความสบายใจนะคะแต่ดีทุกคนค่ะได้ทุกคนค่ะ อันนี้ถ้าเกิดตามที่บอกมาได้ทุกคนนะคะเดือนนี้ดวงชะลอตัวแล้วค่ะนะคะ ดวงเริ่มชะลอตัวลงแล้ว ก็เดือนนี้หมายเลขเจ็ดให้ระวังเรื่อง เหล็กเหล็กนะ ถ้าวัยรุ่นก็ระวังเรื่องเหล็กเจ็บตัวให้เหล็กทำให้เจ็บตัวนะ ถ้าเป็น บางท่านที่เสี่ยงเสี่ยงกับบ้านดึกๆนะผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องการโจรกรรมทุกรูปแบบค่ะ ก็ ระวังเรื่องเหล็ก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 ทำให้เจ็บตัวไม่ใช่เด็กๆนะฟังให้ดีๆนะเหล็กเหล็กทำให้เจ็บตัวนะคะ ดวงชะลอตัวอย่างเงี้ยถ้า หมายเลขเนี้ยถ้าเป็นพวกทำงานในกลุ่มใหญ่ๆก็ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังคำพูดคนให้ไม่สบายใจ ระวังของหาย ค่ะ ระวังเรื่องความไม่สบายใจ กระทบเข้ามานะคะ ระวัง เรื่องเหล็กทำให้เสียตังค์อ่ะอย่างนี้ถ้าใครมีรถก็ เช็ครถดีไหมแต่ถ้าคนเสี่ยงมีเลขลายตีคู่อันจะให้แก้อีกแบบนึงเลยนะ แต่นี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราแก้ที่สีเสื้อผ้ากับหัวนอนดีไหมเดือนนี้ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าดำ เนี่ยค่ะ ก็ ถ้าใครใส่ไม่ได้ก็ผ้าปูที่นอน สีพวกนี้ข้าวของเครื่องใช้สีพันนี้ดีไหมฮะกระเป๋าถือสีฟ้าน้ำเงิน ปลอกหมอนผ้าขนหนู ไม่มีก็เอา ผ้าขนหนูปูนอนก็ได้นะคะ ปู ที่หมอน อย่างออนเองนะบางทีขี้เกียจเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเพราะเพิ่งเปลี่ยนเงี้ย มันบังเอิญจะต้องใช้สีนี้ออนก็จะใช้ผ้าขนหนูคลุมหมอนนอน แล้วก็บางทีก็ใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่ รองตัวนอนเหมือนกันค่ะค่ะ เพราะเป็นวิธีแก้นะคะทิศมงคลเดือนนี้หันหัวไป มีทิศใต้ ที่ดีที่สุด นะคะ ทิศใต้เป็นทิศที่ดีที่สุดหรือใครยังนอนทิศเหนืออยู่ก็ได้ผังชะตาเกิดของปีชวดนะคะทิศเหนือก็จะไม่ค่อยอยากให้ ถ้ามันมีทิศอื่นดีก็ไม่อยากให้คน ปีที่พิฆาตกับทิศเหนือนอนนะ อ่า แล้วก็ถ้าทิศเหนือพิฆาตกับทิศไหนก็ไม่อยากให้นอนเหมือนกัน เดือนนี้ทิศใต้ดีก็ไม่อยากให้ทิศเหนือนอนค่ะเพราะทิศใต้มันเป็นม้า คนปีชวดพิฆาตกับคนปีม้าถึงตัวจะไม่พิฆาตกันแต่มันพิฆาตกันทางอากาศนะคะวิชาฮวงจุ้ยเป็น เรื่องอ่าจักรวาลค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงนี้เข้ามา มาบอกกล่าวนะจะเชื่อไม่เชื่อนั่นก็อีกเรื่องนะคะ ก็ เดือนนี้มี ถ้าปีชวดก็ยังอยากให้นอนทิศเหนืออยู่นะคะแต่มีทิศใต้ดีที่สุดค่ะถ้าใครจะลองกลับไปนอนก็ได้นะคะ ก็ไม่มีอะไร นะ เดี๋ยวเดือนหน้าโชคจากสวรรค์ก็เตรียมตัวไว้ อีกสองเดือนชวดจะดวงไม่ดีแล้วนะคะเดือนมกราปีชวดดวงไม่ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเดือนมกราจะไม่เดินทางไกลนะคะปัญหาเกิดแน่ค่ะ เดือนมกราท่านจะวางแผนไม่เดินทางไกลนะคะค่ะ ปีชวดเดือนนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยมีแค่นี้ค่ะดูตามตัวเลขนะคะและเลขมงคลไปทางไหนก็นอนทิศนั้น แต่ว่าเลขมงคลก็จะมีที่ทิศ ไม่ใช่ทิศของท่าน นะคะก็ ถ้าปีชวดเลยก็จะให้นอนทิศเหนือก่อนก็ได้นะคะหรือจะกลับมาทิศใต้บ้างก็ได้แต่ตามที่บอกนะคะทิศใต้เป็น ผังชะตาเกิดของปีม้าและม้าพิฆาตอย่างแรงกับชวดนะคะเพราะฉะนั้นมันจะพิฆาตกันในอากาศเลยค่ะค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะขอให้ปีชวดโชคดีนะอย่าได้มีอะไรมากระทบนะคะขอให้ ปลอดภัย โชคดีมากๆค่ะ ฮวงจุ้ยบ้านช่วยนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ